พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่ 90 ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา วันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2547
เพราะฉะนั้นวิถีจิตถ้าพูดถึงต้องทวารไหน แล้วก็วิถีจิตจะเกิดขณะเดียวไม่ได้เลย จะมีหลายขณะซึ่งเกิดสืบต่อรู้อารมณ์เดียวกัน หมดการรู้อารมณ์นั้นเมื่อไหร่ก็หมดวาระนั้นแล้วก็มีภวังค์ขั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเริ่มเป็นวิถีจิตใหม่ ก็วิถีจิตที่เกิดดับสืบต่อกี่ขณะก็เป็นวาระหนึ่ง กี่ขณะหมายความว่ารู้อารมณ์เดียวกันอารมณ์เดียวเนี่ยค่ะจิตที่เป็นวิถีจิตจะเกิดสืบต่อรู้อารมณ์นั้น อย่างทางตาที่กำลังเห็นในขณะนี้เป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ไม่ใช่ภวังคจิตแต่ต้องมีภวังคจิตก่อนแน่นอน ดำรงภพชาติอยู่นะคะและเมื่อสิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นรูปชนิดนี้แหละ ที่กระทบจักขุปสาทะ ทำให้ภวังคจิตไหวคือเริ่มที่จะทิ้งไม่มีอารมณ์เก่าแต่ว่าจะมีอารมณ์ใหม่คือสิ่งที่กระทบตา เมื่อภวังคจลนะดับภวังคจลนะเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตาหรือเปล่าคะ ไม่มีสิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นอารมณ์เลยชื่อว่าภวังค์ต้องมีอารมณ์ของภวังค์ เมื่อภวังคจลนะดับไปเป็นปัจจัยให้ภวังคุปเฉทะเกิด เห็นสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาหรือยัง ไม่เห็นเป็นภวังค์ขณะสุดท้ายสิ้นสุดกระแสของภวังค์จึงชื่อว่าภวังคุปเฉทะแต่อารมณ์ต้องเป็นอารมณ์ของภวังค์นั่นเองเปลี่ยนไม่ได้เลยและเมื่อภวังคุปเฉทะดับไปแล้วนี่ค่ะวิถีจิตแรกต้องมีนะคะคืออาวัชนะจิตถ้าเป็นทางปัญจทวารก็เป็นปัญจทวาราวัชนะจิตถ้าบ่งชัดว่าทางตาก็คือจักขุทวาราวัชนะจิตนี่คือบ่งชัดว่าไม่ใช่ทางอื่นเกิดขึ้นหนึ่งขณะเป็นวิถีจิตนะคะรู้อารมณ์คือสิ่งที่ปรากฏกระทบตาแต่ไม่เห็น เนี่ยค่ะคือแม้การเห็นของเราขณะนี้ซึ่งเหมือนกับเห็นอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่เคยรู้ความจริงว่าไม่ใช่ตัวตนเลยเพราะเหตุนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อปัญจทวาราวัชนะจิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์ที่ปรากฏทางทวารนั้นแต่ไม่เห็นเพราะทำอาวัชนะกิจ รู้ว่าอารมณ์กระทบทวารนั้นแล้วก็ดับ หลังจากนั้นจิตอะไรเกิดคะ จักขุวิญญาณเป็นวิถีจิต เห็นไหมคะว่าวิถีจิตจะเกิดดับสืบต่อรู้อารมณ์เดียวกัน คือเห็นรูปที่ยังไม่ดับ ที่ปัญจทวารรู้ว่ากระทบ แต่จิตนี้เกิดขึ้นทำทัศนกิจ คือเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏแล้วก็ดับ เป็นเราหรือเปล่า การฟังเพื่อให้เข้าใจว่าเป็นธรรมะค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นวิถีจิตหรือเปล่าคะจักขุวิญญาณ เป็นวิถีจิต เป็นวาระไหน เป็นวาระทางจักขุทวาร เป็นวิถีจิตของขณะที่สองของจักขุทวาร เป็นวาระที่รู้อารมณ์ทางตา อันนี้ก็ทบทวนอยู่นี่แหละนะคะ แต่ก็คือจะทบทวนอีกหลายอย่างก็ได้ จะกล่าวถึงแม้ปัจจัยตั้งแต่ปฏิสนธิจิตเกิดก็ได้ เพราะว่าปัจจัยนี้เราคุ้นหูเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการกล่าวถึงธรรมะไม่จำเป็นต้องไปแยกนะคะว่าปริเฉทไหนเลย แต่ว่าเราศึกษาเพื่อเข้าใจ เหมือนอย่างที่บุคคลในครั้งโน้นท่านศึกษาเนี่ยนะคะ ท่านก็ศึกษาด้วยความเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องคิดว่านี่ปริเฉท8ยังพูดไม่ได้ หรือนั่นเป็นปริเฉท6เป็นเรื่องรูปหรืออะไรนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะเข้าใจได้ในสิ่งที่กำลังฟัง ขอเพียงอย่างเดียวค่ะ คือในขณะที่กำลังฟังเนี่ยนะคะ อย่าไปคิดเรื่องอื่น ถ้าไปคิดเรื่องอื่นนะคะ กำลังฟังหายไปละคำหนึ่งสองคำ แล้วยังเอาเรื่องอื่นมาคิด แทรกเข้ามาโดยที่ว่า จะไม่ทำให้เข้าใจสิ่งที่กำลังฟังอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเพียงฟังด้วยความตั้งใจที่จะเข้าใจจริงๆ ไม่คิดถึงเรื่องอื่น ไม่คิดถึงความคิดของเราเก่าๆ ก่อนที่จะศึกษาธรรมะแล้วคิดเอาเองหมดเลย แต่ว่าฟังด้วยความเคารพ รู้ว่านี่เป็นสัจจะ เป็นสิ่งที่จริง พิสูจน์ได้ แล้วก็ตรงตามที่ได้ทรงแสดงแล้ว เพราะว่าทรงแสดงความจริงของสิ่งที่มีจริงนั่นเอง ก็จะทำให้เราเข้าใจถูกแล้วก็ไม่ลืมด้วย อย่างปัญจทวาราวัชนะจิตเป็นชาติอะไรคะ
ชาติกิริยา
ค่ะ เป็นชาติกิริยา พระอรหันต์มีไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ นกมีไหมคะ
มี
เรามีไหมคะ เห็นจะเกิดเมื่อไหร่ต้องมีปัญจทวาราวัชนะจิต ซึ่งเกิดก่อนแน่นอน จะเกิดจากภวังค์แล้วมาเห็นเลยเนี่ยไม่ได้ จะต้องมีวิถีจิตแรกคือปัญจทวาราวัชนะจิต ซึ่งเป็นกิริยาจิต เมื่อจักขุวิญญาณเกิดขึ้นเห็นระดับ จักขุวิญญาณเป็นชาติอะไร
ชาติวิบาก
เป็นชาติวิบาก นี่แหละค่ะ ผลของกรรมล่ะ อยากจะรู้นักว่ากรรมที่เราทำไปเนี่ยจะให้ผลเมื่อไรขณะไหนอย่างไร เดี๋ยวนี้ที่กำลังเห็นเป็นผลของกรรม ใครทำคะ คนอื่นทำให้หรือเปล่าคะ ทำเอง จะโกรธคนอื่นไหมคะ ก็เป็นเรื่องที่ว่าถ้าโกรธเพราะไม่รู้จริงๆนะคะ ก็ยังมีคนโน้นคนนี้แล้วก็ยังโกรธอยู่ แต่ความจริงถ้ารู้ว่าเป็นวิบากของเรา เราทำเองทั้งหมด ก็จะทำให้ ไม่คิดถึงว่าเป็นการกระทำของคนอื่นที่กระทำต่อเรา เพราะฉะนั้นเมื่อจักขุวิญญาณดับสัมปติชนะรับสิ่งที่จักขุวิญญาณเห็นเนี่ยนะคะ อารมณ์เดียวกันเป็นวิถีจิตหรือเปล่าคะ เป็นนะคะ เป็นชาติอะไรคะสัมปติชนะ
วิบาก
ชาติวิบากเนี่ยค่ะคือกรรมทั้งหมดใครไปทำได้ ใครคิดว่าใครจะทำอะไรได้ให้ทราบเลยว่าไม่มีตัวตนไม่มีเรามีแต่ธรรมะและธรรมะแต่ละอย่างก็เกิดขึ้นทำกิจการงานหน้าที่ของธรรมะนั้นๆจะเป็นเราทำได้อย่างไรสักขณะจิตเดียวก็ไม่มีเรา เพราะฉะนั้นสัมปติชนะก็เป็นวิบากจิตซึ่งเกิดเพราะ อะไรเป็นปัจจัยคะ กรรมเป็นปัจจัยเราก็เริ่มเข้าใจกรรมปัจจัยแล้ว ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นวิบากต้องเป็นผลของกรรมปัจจัยและถ้าเป็นกรรมปัจจัยให้ผลก็คือให้ผลเป็นวิบากจิต จักขุวิญญาณเป็นวิบากดับไปแล้วนะคะกรรมก็ยังทำให้สัมปติชนะเกิดต่อเป็นวิบากก็ยังไม่หมดเรื่องของวิบากนะคะกรรมก็ยังทำให้สันติรณะซึ่งเป็นวิบากเกิดต่อจากสัมปติชนะแล้วดับไป หลังจากนั้นไม่ใช่วิบากแล้วค่ะวิบากมีเท่านี้แหละ ใครอยากได้วิบากอะไรมากๆก็แค่นี้คือจักขุวิญญาณสัมปติชนะสันติรณะนี่คือวิบากอยากจะได้วิบากทางตาก็เดี๋ยวนี้แหละที่เห็นแต่ไม่ใช่จักขุวิญญาณเท่านั้นยังมีสัมปติชนะสันติรณะด้วย ทางหูที่ได้ยินเป็นวิบากก็ต้องมีโสตวิญญาณสัมปติชนะสันติรณะที่เป็นวิบากจบเรื่องของวิบากทางทวารนั้นๆนะคะ จิตที่เกิดต่อเป็นโวทัพนะจิตถ้าเป็นทางปัญจทวาร หมายความถึงจิตที่ไม่ใช่วิบากแล้วจะเป็นอะไร จิตมีสี่ชาตินะคะ กุศลอกุศลวิบากกิริยา โวทัพนะจิตเป็นกิริยาจิตยังไม่ใช่กุศลอกุศลเลยแต่รอเดี๋ยวพร้อมแล้วค่ะจะเกิดต่อแต่ต้องหลังจากโวทัพนะดับไป
กิริยาจิต
เพราะฉะนั้นโวทัพนะซึ่งเป็นกิริยาจิตเนี่ยนะคะก็เป็นจิตที่เป็นบาทเฉพาะที่จะให้กุศลจิตหรืออกุศลจิตเกิด กุศลจิตและอกุศลจิตจะเกิดต่อจากจิตอื่นไม่ได้เลย เพราะว่าโวทัพนะจิตเป็นบาทเฉพาะที่จะให้กุศลจิตและอกุศลจิตเกิดต่อสำหรับผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์แต่สำหรับผู้ที่เป็นพระอรหันต์นะคะไม่มีกุศลจิตไม่มีอกุศลจิตแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นกิริยาจิตแต่ต้องมีนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนสภาพคือไม่มีสภาพของกุศลที่จะเป็นเหตุให้เกิดแต่จะเป็นโสภณจิตที่เป็นกิริยาจิต เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยค่ะรู้ตัวหรือยังคะ ว่าหลังเห็นแล้วเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ใช่ไหมคะไม่ศึกษาไม่รู้ค่ะแต่ถ้าศึกษาแล้วรู้ไหม ตอบว่าไงคะถ้าถามว่ารู้หรือยังว่าเวลาที่โวทัพพนะจิตดับไปแล้วเป็นบาทเฉพาะหรือจะใช้คำว่ากระทำทางให้กุศลจิตและอกุศลจิตเกิดเพราะถ้าไม่มีจิตนี้นะคะกุศลจิตอกุศลจิตและกิริยาจิตที่เป็นชวนะเกิดไม่ได้เลย แต่อันนี้ก็ยาวไปนะเพราะฉะนั้นเวลาพูดสั้นๆเฉพาะส่วนที่จะให้เข้าใจและต่อจากนั้นไปขยายอีกถึงเรื่องเว้นถึงเรื่องอะไรต่ออะไรทีหลังแต่พื้นฐานต้องมั่นคง ว่าหลังจากที่โวทัพพนะจิตแล้วเนี่ยค่ะตอนนี้แหละสะสมอะไรมามากสะสมโทสะมามากอะไรเกิดคะ โทสะมูลจิตมีปัจจัยที่จะเกิดแล้วนะคะถ้าสะสมกุศลมากอะไรเกิดคะ กุศล แล้วเราหรือเปล่า ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นปัญญาจริงๆเนี่ยนะคะต้องเห็นกุศลธรรม และอกุศลธรรม นี่ขั้นฟังว่ากุศลเป็นธรรมะ อกุศลเป็นธรรมะแต่ปัญญาต้องถึงอีกระดับหนึ่งคือรู้ความเป็นธรรมะของกุศลและอกุศลนั้น ไม่ฉะนั้นจะไม่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ เพราะว่าลักษณะของสภาพธรรมะนั้นจะเป็นของใครหรือว่าจะเป็นใครไม่ได้เลยนะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่มีจริง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็รู้จักตัวเองขึ้นหลังเห็นกุศลและอกุศลหลังได้ยินหลังได้กลิ่นหลังลิ้มรสหลังรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ตอบเลยค่ะส่วนใหญ่เป็นอะไรคะ อกุศล เพราะฉะนั้นเราดีหรือไม่ดีแค่ไหน ถ้าเราไม่รู้ว่าเราไม่ดีเราจะละไหมคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่สะสมอกุศลมามากนะคะทรงแสดงอกุศลธรรม ให้รู้ความจริงว่าเป็นเราเองที่มี แล้วก็มีประเภทไหนเนี่ยคนอื่นไม่รู้แต่เราสามารถที่จะรู้ได้ตามอัธยาศัยที่ได้สะสมมา แต่สิ่งที่สะสมมามากนะคะลึกซึ้งด้วยถ้าชาตินี้ยังไม่มีปัจจัยที่จะให้อกุศลประเภทนั้นๆเกิด อกุศลประเภทนั้นๆยังไม่เกิดแต่หมายความว่าไม่มี ยังสะสมสืบต่อเป็นอนุสัยสำหรับอกุศลนะคะใช้คำว่าอนุสัยแต่ถ้าสำหรับทางกุศลก็เป็น อาสยะหรือว่าถ้าเป็นกุศลที่สามารถที่จะกระทำให้ถึงฝั่งได้นะคะก็เป็นบารมี นี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะได้เข้าใจสภาพธรรมะว่าเป็นธรรมะยิ่งขึ้น ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็ จะไปอยากให้ไม่มีอกุศลทำไงคะก็มีเหตุปัจจัยที่สะสมมาเกิดแล้วควรจะรู้ว่าเป็นธรรมะแต่กลับมีความเป็นเราที่ไม่อยากจะมีและหาทางอื่นที่จะไม่มีซึ่งไม่ใช่การรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั่นก็เป็นสิ่งซึ่งไม่สามารถที่จะเป็นไปได้อย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะคะนี่ก็แสดงให้เห็นถึงคำว่าวิถีและก็คำว่าวาระซึ่งหลังจากกุศลอกุศลแล้วก็ถ้าอารมณ์นั้นยังไม่ดับนะคะวิบากจิตก็จะเกิดขึ้นทำตถาลัมพนกิจ2ขณะแล้วรูปที่มี17ขณะเนี่ยค่ะตั้งแต่อตีตภวังค์ที่กระทบภวังค์จนถึงภวังคจลนะมีอายุ17ขณะก็ดับ จบวาระหนึ่งวาระหนึ่งซึ่งบางวาระรูปดับก่อนตถาลัมพนะก็ไม่เกิด บางวาระรูปดับก่อนกุศลจิตและอกุศลจิตก็ไม่เกิด นี่คือที่เราจะศึกษาต่อไปนะคะแต่ก็ให้ทราบว่าวาระหมายความอย่างนี้ และเมื่อตถาลัมพนะจิตเกิดแล้วดับไปรูปก็ดับไปแล้วก็หมดวาระหนึ่งวาระหนึ่งโดยที่มีภวังค์ขั้น
ท่านอาจารย์คะอย่างนี้นี่ วาระหนึ่งเนี่ย ก็มีวิถีจิตหลายวิถี
ค่ะมากน้อยต่างกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า วาระหนึ่งเนี่ย จะมีจิตเกิดดับ17ขณะ
ไม่ใช่ ตอบใหม่ค่ะ
วาระหนึ่ง มีหลายวิถี
ค่ะมากน้อยต่างกันตามแต่ละวาระบางวาระก็มีจิตเกิดดับมากนะคะบางวาระก็น้อยกว่านั้นเช่นบางวาระไม่มีตถาลัมพนะเห็นไหมคะขาดไปละ2ขณะบางวาระไม่มีชวนะขาดไปละอีก7ขณะ
ค่ะมาก ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางวาระมีเต็มอยู่ถึงตถาลัมพนะนี่ก็แสดงว่าวาระหนึ่งเนี่ยจะมีวิถีจิตเกิดดับไม่เท่ากัน
แต่ยังไงก็ตามรูปที่จิตรู้อารมณ์เนี่ยก็ต้องดับใน17ขณะของจิต
จะรู้หรือไม่รู้รูปจะเป็นอารมณ์หรือไม่เป็นอารมณ์ก็ตามรูปทุกรูปที่เกิดที่เป็นสภาวะรูปจะมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ17 ขณะ
17 ขณะค่ะ
จิตไหนก็ได้นะภวังคจิต17ขณะรูปหนึ่งดับไปภวังคจิตอีก17ขณะรูปที่เกิดพร้อมภวังค์ขณะแรกก็ดับไปไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับวาระที่เป็นวิถีเลยอายุของรูปก็คืออายุของรูป
ของรูปค่ะ
แต่ที่แสดงวาระคู่กับอายุของรูปเพื่อแสดงให้เห็นว่าบางวาระจิตจะมีวิถีจิตเกิดดับมากเพราะเหตุว่ารูปยังอยู่ต่อไปจนกระทั่งถึงตถาลัมพนะแล้วรูปนั้นถึงจะดับไม่ต้องไปเกี่ยวกันเลยค่ะ
อย่างนั้นวาระนี่คือ
วิถีจิต
วิถีจิตที่รู้อารมณ์
ที่เกิดดับสืบต่อที่รู้อารมณ์เดียวกัน
รู้อารมณ์เดียวกัน
ค่ะจนกว่าจะหมดไม่รู้อารมณ์นั้นอีกต่อไป เป็นวาระหนึ่ง
ทีนี้ทางปัญจทวารก็แต่ละทวารก็เป็นวาระหนึ่งวาระหนึ่ง
ที่รูปยังไม่ดับ
ทีนี้ ที่รูปยังไม่ดับ
ค่ะถ้ารูปดับแล้วเป็นภวังค์หมดละเป็นวาระไม่ได้อีกแล้ว
นี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าทางมโนทวาร
ก็เป็นภวังคจิต ค่ะ
ก็เรียกวาระเหมือนกัน
แน่นอนค่ะมโนทวารเริ่มจากมโนทวาราวัชนะจิตนะคะ หลังจากภวังคจิตคือภวังคุปเฉทะดับแล้วแต่ก่อนนั้นก็ต้องเป็นภวังค์ภวังค์ภวังค์การที่จะเปลี่ยนอารมณ์เนี่ยจะเปลี่ยนทันทีไม่ได้ มีปัจจัยสมุฏฐานที่ทำให้ภวังค์ไหวที่จะเกิดเป็นวิถี ถ้าภวังค์ไม่ไหววิถีจิตก็เกิดไม่ได้นะคะไหวที่นี่ไม่ใช่ลักษณะของรูปนะคะแต่ใกล้ต่อการที่จะไม่มีอารมณ์ของภวังค์ แต่ยังเป็นวิถีจิตทันทีไม่ได้ ก็เรียกจิตนั้นว่าภวังคจลนะแสดงว่าใกล้ละที่วิถีจิตจะเกิด และเมื่อภวังคจลนะดับไปแล้วภวังคุปเฉทะเกิดต่อสิ้นสุดเลยเป็นภวังค์อีกต่อไปไม่ได้เลยต้องเป็นวิถีจิตถ้าเป็นทางมโนทวารวิถีจิตแรกคือมโนทวาราวัชนะจิต ไม่ใช่ปัญจทวาราวัชนะจิตเพราะว่าเป็นจิตคนละประเภทจิตนั้นต้องอาศัยรูปกระทบปสาทะ แต่จิตนี้ไม่ต้องอาศัยรูปกระทบปสาทะเลยแต่มโนทวาราวัชนะจิตเนี่ยค่ะนึกถึง ตรึกหรือว่าใช้คำว่า รำพึงถึงในภาษาคำแปลเนี่ยนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ต้องใช้คำนั้นก็ได้นะคะเพราะว่าจะไปรำพึงก็ดูจะยาวก็เพียงแค่หนึ่งขณะจิตที่นึกถึงอะไรก็ตาม วิถีจิตต่อไปจะต้องมีอารมณ์เดียวกับที่มโนทวารวิถีจิตมี เพราะฉะนั้นเมื่อมโนทวาราวัชนะจิตดับ วิถีจิตต่อไปเป็นกุศลหรืออกุศลทันทีเลย ไม่ต้องมีจักขุวิญญาณไม่มีสัมปติชนะไม่มีสันติรณะไม่มีโวทัพนะเพราะว่าโวทัพนะจะเกิดทางปัญจทวารแต่มโนทวาราวัชนะทำอาวัชนะกิจทางมโนทวาร เพราะฉะนั้นวาระของทางมโนทวารก็มีวิถีจิตคือมโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งแล้วก็กุศลจิตหรืออกุศลจิตหรือกิริยาจิตอีก7ขณะแล้วแต่ว่าจะมีตถาลัมพนะหรือไม่มีตถาลัมพนะก็ตามนะคะหลังจากนั้นแล้วภวังคจิตเกิดต่อพอเป็นภวังค์เมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าหมดวาระของมโนทวารวิถี เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ทั้ง6ทวารคำว่าวาระ ถ้าพูดว่าจิตเกิดดับคุณประทีปเข้าใจไหมคะ
เข้าใจในขั้นการฟังครับผม
เข้าใจนะคะ และถ้าพูดว่ารูปเกิดดับคุณประทีปเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับผม
เข้าใจนะคะหมายความว่า จิตก็เกิดดับ รูปก็เกิดดับ แต่จิตไม่ใช่รูป เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราจะพูดง่ายๆว่าจิตเกิดดับรูปเกิดดับก็เข้าใจได้แต่ถ้าจะพูดให้ละเอียด จะมีความต่างของจิตและรูปคือถ้าพูดให้ละเอียดนะคะจิตจะมีขณะที่เกิดอุปาทขณะและก็ฐิติขณะและก็ภังคขณะเพราะเร็วมาก คิดดูนะคะว่าจิตเกิดดับเนี่ยเร็วแค่ไหน และในความเร็วแสนเร็วนั้นก็ยังมีขณะที่เร็วคืออุปาทขณะฐิติขณะภังคขณะถึง3ขณะ นี่คือเรื่องของความรวดเร็วของการเกิดดับของจิต สำหรับรูปก็เกิดดับเราจะพูดว่ารูปเกิดดับก็ได้ เกิดแล้วก็ดับแต่ว่าในการเกิดดับของรูปนี่ค่ะรูปมีอายุยาวมากกว่าจิต จะใช้คำว่าอายุยืนหรือจะใช้คำว่าอายุยาวหรืออายุมากอะไรก็แล้วแต่คำนะคะแต่ให้เข้าใจว่ารูปหนึ่งที่เกิดต่อเมื่อจิตเกิดดับ17ขณะรูปรูปหนึ่งจึงดับ เพราะฉะนั้นคุณประทีปจะใช้คำว่ารูปเกิดดับก็ได้จิตเกิดดับก็ได้แต่ถ้ามีความเข้าใจละเอียดขึ้น คุณประทีปก็จะทราบว่าการเกิดดับของจิตก็จะเป็นอุปาทขณะฐิติขณะและภังคขณะเพราะเร็วมาก แต่รูปช้ากว่านั้นเมื่อรูปเกิดแล้วรูปยังไม่ได้ดับไปทันทีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่ยังไม่ดับก็จะเป็นการสืบต่อ เป็นสันตติและเป็นชรตา
ขอเรียนถามท่านอาจารย์นะคะ คืออย่างถ้าจะใช้คำว่านามธรรมเนี่ยนะคะไม่ปรากฏความชรา มีแต่อุปาททิฏฐิแล้วก็ภังคะคือดับไปส่วนรูปธรรมเนี่ยนะคะมีการเกิดขึ้นแล้วก็สืบต่อแล้วก็มีการเสื่อมแล้วก็มีการดับ พอถึงทิฏฐิขณะก็เป็นปัจจัยให้รูปรูปใหม่เกิดขึ้น การสืบต่อของรูปเนี่ยทำให้ปรากฏรูปใหม่ซึ่งให้เห็นความชราได้
ค่ะแต่ถ้าพูดถึงหนึ่งรูปอายุของหนึ่งรูป
ถ้าหนึ่งรูปนี่ก็
ความชราปรากฏไหม
ไม่ปรากฏค่ะ
ที่กล่าวว่ารูปดับไปก่อนนี่หมายความว่าอย่างไรในเรื่องที่เป็นวาระหนึ่งวาระหนึ่งนี้
ค่ะรูปมีอายุ17ขณะของจิตถ้ารูปเกิดพร้อมภวังค์และก็กระทบกับจักขุปสาทะ
รูปเกิดพร้อมภวังค์
ค่ะรูปเนี่ยจะเกิดเมื่อไหร่ได้หมดเลย
ครับผม
ไม่ต้องมาคิดว่าต้องเป็นวิถีจิตเอามานับนะคะ
ครับ
ถึงจะเป็นภวังค์นอนหลับสนิทเนี่ยค่ะรูปที่เกิดพร้อมภวังค์ไหนก็มีอายุสืบต่อไป17ขณะของภวังค์แล้วก็ดับ กรรมชรูปใดก็ตามที่เกิดพร้อมจักขุวิญญาณนับต่อไป17ขณะจะไปดับ พร้อมกับจิตนั้น ในขณะที่จิตนั้นดับ
ครับก็หมายความว่าถ้าเผื่อรูปเกิดขึ้นมาเนี่ยจะจิตอะไรก็แล้วแต่ไป 17ขณะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะนับไป17ขณะ
นั่นก็คืออายุของรูปดับไป
รูปรูปนั้นก็ดับ ค่ะนั่นคืออายุของรูปไม่ต้องไปเกี่ยวกับการรู้อารมณ์ทางทวารไหนเลยทั้งสิ้นเพราะกำลังกล่าวถึงอายุของรูป
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่รูปกระทบอารมณ์แล้วนะคะวิถีจิตยังไม่เกิดก็มี เพราะฉะนั้นเมื่อรูปนั้นดับไปก่อน ตถาลัมพนะก็เกิดไม่ได้ ถ้าดับไปก่อนอีกชวนะจิตก็เกิดไม่ได้
แล้วถ้าดับไปก่อนดิ ก็ยังไม่ได้เกิด ก็ยังไม่เป็นวาระเลย
ก็มีค่ะ ค่ะโมฆะวาระ
ถ้าอย่างนั้นจิตแต่ละดวงแต่ละดวงมีความเกิดดับ เท่ากันใช่ไหมครับที่ว่ามีแบ่งเป็นสาม
แน่นอนค่ะ ไม่ว่าเป็นจิตอะไรโลกุตระจิตโลกียจิตรูปฌานจิตอรูปฌานจิตจิตทั้งหมดมีอายุเท่ากันคือ3อนุขณะ
ขณะ ทีนี้ถ้าเผื่อสมมุติว่าเป็นตถาลัมพนะวาระเนี่ย
หมายความว่าตถาลัมพนะเกิดแล้วดับไปรูปก็ดับและภวังคจิตก็เกิดต่อภวังคจิตเกิดเมื่อไหร่แสดงว่าไม่ใช่วาระเมื่อนั้นวาระนั้นจบไปแล้วจบไปแล้วภวังคจิตถึงได้เกิดขั้นได้
ในขณะที่ชวนะจิตดับไปทั้ง7ดวงแล้วก็ไรถึงจะเป็นตถารัมพนะวาระ
เป็นไม่ได้ค่ะถ้ารูปดับถ้าเป็นชวนะวาระหมายความว่าตถาลัมพนะไม่ได้เกิดเพราะรูปดับไปก่อน
ไม่ได้เกิด
เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าชวนะวาระเนี่ยนะคะรูปเกิดเมื่อไหร่ก็นับถอยไป17ขณะ
ครับ
ก็เกิดตรงนั้นแหละค่ะ
มีโอกาสไหมครับว่าถ้ารูปจะดับในระหว่างช่วงของชวนะที่มี7ขณะ
ชวนะไม่เกิดค่ะ ไม่พอที่ชวนะจิตจะเกิดชวนะจิตก็เกิดไม่ได้จึงเป็นโวทัพพนะวาระมีแต่โวทัพพนะจิตเกิด
เท่านั้น
เท่านั้น ถึงกระทำทางแต่ก็ไม่มีทางที่กุศลจิตและอกุศลจิตเกิดเพราะว่าเขาเกิดขึ้นทำหน้าที่ตามหน้าที่ที่ถึงวาระที่จะทำหน้าที่นั้นก็ทำหน้าที่นั้นทำแล้วก็จบกุศลจิตและอกุศลจิตก็ไม่เกิดก็เป็นโวทัพพนะวาระ
ข้าม กุศลจิต จำเป็นหรือไม่ว่าวาระที่จะเป็นชวนะวาระเนี่ยรูปจะต้อง มีอายุเกิน
พอที่ชวนะ7ขณะจะเกิดได้
ขณะ ต้องพอ7ขณะด้วยพอ 2 ขณะ3 ขณะไม่ได้
ถูกต้องค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ไม่พูดถึงขณะใกล้จะจุติก็แยกย่อยไปอีกเยอะแยะนะคะเพราะฉะนั้นพื้นฐานก็คือว่าให้มีความเข้าใจตามลำดับก่อน
ครับผม ตถารัมพนะวาระก็มีรูปนั้นเป็นอารมณ์เช่นเดียวกัน
ความต่าง ถูกต้องค่ะตั้งแต่ปัญจทวาราวชนะจิตจนถึงตถาลัมพนะจิตมีรูปรูปเดียวที่ยังไม่ดับ เพราะฉะนั้นวิถีจิตก็เกิดรู้รูปเดียวนั่นแหละจนกว่ารูปนั้นจะดับจึงชื่อว่าวาระหนึ่งวาระหนึ่ง